สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ
เอ่อวันนี้นะครับผมอยู่กับคุณสาสวัสดิ์สังสุขนะครับผู้จัดการโรงหล่อพระบูรณไทยจัทวีและที่อยู่ด้านหลังของเรานี้เนี่ยคืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นการเตรียมน้ำทองในการหล่อพุทธชินราชครับ
ครับผมก็วันนี้คุณสาสวัสดิ์นะครับอ่าตั้งใจว่าวันเนี้ยจะมาหล่อโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับอ่าอันนี้เป็นพระขนาดเก้านิ้ว
ใช่ครับ
รุ่นมั่งมีทวีสุข
ใช่ครับ
อ่าครับแล้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นมวลสารที่เข้าพิธีเสาห้าครับ
ครับ
เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
อ่า เนี่ยนะครับที่ผมเคยคุยกับท่านผู้ชมไว้หลายๆคลิปนะครับว่าจะมีชนวนมวลสารที่อ่าเราเนี่ยได้เตรียมเป็นจำนวนมากเลย
ใช่ครับ
ในการไปทำพิธีเสาห้ามาแล้วนะครับแล้วก็เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหมือนก้อนขนมครกนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยฮะเราก็จะใช้อ่ามวลสารนี้หยอดลงไปในเตาหลอม
อ่าใช่ครับ ใส่ในเบ้า เบ้าหลอมได้เลย
อ่าครับก็คือความขลังของที่นี่นะครับจัดเต็มเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกัน
ครับ
ครับครับนี่นะครับอันนี้ก็คือก้อนทองเหลืองนะครับแล้วก็นำไปลงเตาหลอม
ครับ ซึ่งในเบ้าก็จะมีเป็นทองแท่งอะหลอมมาอยู่แล้วครับ
อ่าครับ อ่าครับผมอ๋อเขาคือมีทองแท่งเป็นจำนวนหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วเราก็
อ่าทองแท่งเนี่ยจะเป็นพื้นฐานในการหล่อเลยครับ แต่ว่ามวลสารคือเราใส่เพื่อให้มีความเป็นสิริมงคลเพิ่มมากขึ้นครับ
อ่าครับผม อ่าครับผมเนี่ยนะครับอันนี้เราก็พาท่านผู้ชมนะครับมาดูของจริงกันเลยครับและที่นี่นะครับก็คือโรงหล่อพระบูรณไทยจ่าทวีนั่นเองนะครับซึ่งเป็นบ้านคุณลุงจ่าทวีนั่นเองนะครับแล้วก็งานทั้งหมดนะครับก็ถูกหลอมรวมนะครับทุกอย่างอยู่ที่นี่หมด
ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นครูช่างทุกๆท่านนะครับงานก็คืออยู่ที่นี่ตั้งใจที่จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมของจริงเลยนะครับว่าเนี่ยฮะวิธีการหลอมทำยังไงนะครับเนี่ยจนกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยจะได้ที่เนี่ยคือเมื่อไหร่ครับ
อ่า อันเนี้ยจริงๆแล้วการจะหลอมน้ำทองเนี่ยครับต้องอุณหภูมิที่ประมาณ
ครับ ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ องศา
อา
ซึ่งเราก็ใช้แบบวิธีช่างหล่อโบราณนะครับ
ครับ
ก็ใช้เป็นถ่าน แต่ตัวถ่านก็ไม่สามารถที่ทำอุณหภูมิได้ขนาดนั้นเนาะ
อา
เราก็จะมีตัวพัดลม
อาครับ
blower ช่วยในการเร่งอุณหภูมิครับ
อาครับ อ๋อครับผม
ครับ ทีเนี้ยก็จะต้องรอประมาณประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะเวลาหลอมอ่ะ เราก็จะสังเกตจาก
โอ้ ครับ
อ่าทองที่จัดได้ที่แล้วเนี่ยเราจะสังเกตควันจากที่เป็นสีแดงอ่ะ
ครับ
เขาจะกลายเป็นสีเหลืองทองครับ
อาครับ อ๋อ
อันนี้คือถึงจุดที่ว่าเราสามารถที่จะใช้ในการเท เททองหล่อได้แล้ว
อ๋อ จากสีแดงกลายเป็นสีเหลืองทองนี่มันจะบอกได้ว่านั่นคืออุณหภูมิพันกว่าด้วย
สีใช่ครับ ทองครับ ใช่ครับใช่
อาครับ
ทองจัดได้ที่แล้วในภาษาช่าง
อา อาครับผม
ได้ครับ อันนี้จะใกล้ได้ยัง อ๋อโอเคโอเค
อ๋อครับ เทได้เลยครับ เทได้เลยอา
ได้ได้ครับ
ครับ และนี่ก็คือรุ่นมั่งมีทวีสุขนะครับ ที่จะมี อ่า พิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่ แปด ตุลาคมนั่นเองนะครับ อ่า พี่ๆท่านใดที่สั่งจองไว้นะครับ สามารถมาร่วมพิธีกันได้นะครับ นี่ตอนนี้ไฟก็เริ่มจะสีก็เริ่มจะสวยแล้วนะครับ ในขั้นตอนแต่ละขั้นนะครับท่านผู้ชม มันมีความ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ง่ายเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่หุ่นขี้ผึ้ง
ใช่
อ่า ครับ แล้วยังไงต่อนะครับ ตั้งแต่หุ่นขี้ผึ้ง
ก็ตั้งแต่หุ่นขี้ผึ้งนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าต้นแบบพิมพ์ต้นแบบเนี่ยจะเป็นของ
ครับ
อ่าของเดิมมันจะเป็นที่ว่าคุณตาทำไว้สวยแล้วเนี่ย
อา ครับ
พอเป็นพิมพ์มาแล้วก่อขี้ผึ้งไปแล้วเปิดปุ๊บอ่ะก็ไม่ได้ว่าสมบูรณ์เลย
ครับ ครับ อา ครับ
อาจจะต้องมีการอ่าโป๊ขี้ผึ้งซ่อมตามจุดแล้วก็ขูดเก็บรอยตะเข็บอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็พวกการติดเม็ดผมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าติดเบี้ยวตั้งแต่เม็ดแรกเม็ดอื่นก็จะเบี้ยวหมดเลยพอหล่อมาแล้วก็จะได้สภาพนั้นเลย
ครับ อ๋อครับ อา ครับผม
ใช่ต้นแบบต้องดีแต่แรกเลยครับ
ครับผม เนี่ยแหละครับท่านผู้ชม หลังจาก อ่า หุ่นขี้ผึ้งแล้ว หล่อ หล่อเสร็จแล้วก็ต้องมาแกะมาตกแต่งอีก
อ่า ใช่เพราะว่าก็จะมีการที่ว่าบางทีทองอาจจะมีการแลบปิ้นออกมาจากพิมพ์อย่างเงี้ยครับช่างก็ต้องมาเก็บปาดผิวแต่งผิวให้เรียบเนียนให้หมดครับ
โอ้โฮครับ ครับ อาครับ ครับ ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมความยากมันอยู่ตรงนี้นะครับ และที่ท่านผู้ชมเห็นว่า อ่า พระของคุณลุงจันทวีที่สวยๆทุกองค์นะครับ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนี่มันยุ่งยากซับซ้อนมากนะครับ แต่พวกเรานะครับก็ตั้งใจ
ครับ
ตั้งใจอย่างมากโดยเฉพาะรุ่นมั่งมีทวีสุข
ใช่ครับ
นะครับผม
อ่าควันก็เริ่มจะ
อ่า
ได้ที่แล้วครับ
นี่ครับ ตอนนี้ฟัน ควันไฟที่ท่านผู้ชมเห็นแต่แรกนี่เป็นสีส้มมันกำลังเปลี่ยนสี กำลังจะออกเป็นสีเหลืองแล้วครับเนี่ยฮะอ่า ที่นี่คือโรงหล่อพระบูรณไทยจ่าทวีนะครับ
ครับ
เป็นโรงหล่อแรกของจังหวัดพิษณุโลก
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งคุณลุงจ่าทวีเป็นผู้ก่อตั้ง
ครับ
นะครับ ในปีพศอะไรครับ
อ่าก่อตั้งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบครับ
สองพันห้าร้อยสิบ ครับท่านผู้ชมนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนี้แล้ว
ใช่ครับถ้าเป็นสมัยตอนก่อตั้งเนี่ยคุณตาเขาก็จะอ่าให้พวก
ครับ ครับ ครับ
ชาวบ้านที่ว่าเขา
ครับ
ไม่มีอาชีพที่มั่นคงใช่ๆก็นำมาสอนงานครับ
ไม่มีงานทำอา ครับผม อาครับ
สอนงานเป็นแผนกช่างต่างๆแผนกขี้ผึ้งแผนกทองเหลืองพระโป๊ช่างหล่ออย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 อ๋อ ก็เรียกได้ว่า อ่า คนนะครับในจังหวัดนี่แหละ
ครับ
นะครับ ในสมัยก่อน
ใช่
ที่ไม่มีงานทำนะครับ คุณลุงก็ได้สอนงาน
ใช่ครับ
ในแต่ละ อย่างการหล่อ การ
การปั้น
การปั้น อ่า ครับ การปิดทอง
ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วก็แบบเมื่อช่างเริ่มแบบเติบโตขึ้นมีความรู้มากขึ้นนะครับเขาก็จะออกไปทำกิจการของตัวเองทำโรงหล่อเงี้ยครับก็เหมือนว่าทำให้พิษณุโลกเนี่ยมีจุดแข็งยุทธศาสตร์เป็นจุดแข็งเนาะในการด้านช่างหล่อพระพุทธชินราชครับ
ครับ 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 อ๋อ อาครับ ครับ ครับ หล่อพระพุทธชินราชนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับมีโรงหล่อพระมากมายเลย
ใช่ครับ
นะครับ ที่ อ่า เกิดจากการหล่อหลอม เกิดจากงานที่เคยมาเป็นคนงาน
ใช่ครับ
เปลี่ยนจากคนงานเป็นครู
อ่าครับ
และเปลี่ยนจากครูก็ไปตั้งโรงหล่อกันเองนะครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าทำให้จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ขึ้นชื่อ
ครับเรื่องการหล่อพระพุทธรูป
ในเรื่องการ หล่อพระพุทธชินราชนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ อ่า เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ สีเมื่อสักครู่นี้สีส้มกลายเป็นสีเหลืองสวยแล้ว
ครับเป็นเหลืองทองอร่ามนะครับ
อ๋อ เนี่ยครับท่านผู้ชมดู เนี่ยนะครับ เหลืองทองอร่ามเลยนะครับ
อ่าถ้าอย่างเงี้ยช่างที่ว่าเชี่ยวชาญเขาก็จะรู้นะครับว่าอย่างเงี้ยพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
น้ำทองแบบนี้พร้อมที่ใช้ในการเทได้แล้วครับ
อ๋อครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปอยู่ในช่วงของขั้นตอนการเท
ใช่ครับ
การเทนะครับ แล้ว แล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คืออะไรครับ เนี่ยครับ
อ่านี่จะเป็นพิมพ์ปูนชั่วคราวครับซึ่งข้างในอ่ะก็จะเป็นก่อนอันเนี้ยเขาจะเป็นขี้ผึ้งที่ช่างขี้ผึ้งอ่ะตกแต่งครับ
ครับ อา ครับ
แต่ว่าก่อนที่ทำการเททองหล่อพระเนี่ยเราต้องทำการสุมหุ่นก่อนเพื่อให้ตัวขี้ผึ้งทั้งหมดอ่ะเขาละลายออกไป
ครับ ครับ ละลายออกไป
ข้างในก็จะเป็นอ่าช่องช่องว่างครับ
ช่องว่าง อาครับ
เราก็จะเทน้ำทองเข้าไปแทนที่ก็ได้เป็นพระพุทธรูปครับ
อ๋อ อ๋อ เนี่ยแหละครับ นี่แหละ <chuckles> ขั้นตอนการสร้างหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับท่านผู้ชม เราเทครั้งหนึ่งเนี่ยกี่องค์ครับเนี่ย?
อ่าถ้าเป็นสองเบ้าก็จะได้หน้าตักเก้านิ้วประมาณเก้าองค์ครับแล้วก็
ครับ อ๋อ ครับ
จะได้ซุ้มเราทำยอดซุ้มเรือนแก้วของสิบหกนิ้วครับ
อืม อา ครับ
ก็ได้ไปสามสี่องค์
อาครับ
ครับ
อา วันนี้พวกเราโชคดีนะครับท่านผู้ชม ได้มาดูขั้นตอนนะครับ การหลอมนะครับ การเททองนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ทราบนะครับว่า พระของท่านผู้ชมทุกท่านที่สั่งจองไปเนี่ย
ครับ
นะครับ มีพิธีกรรม มีพิธีการอะไรบ้างนะครับ อาครับ
ที่ว่าเรียกว่าเป็นพิมพ์ปูนชั่วคราวเพราะว่าหลังจากหล่อเสร็จแล้วอ่ะ
ครับ
เราจะทุบทิ้งเลย
อ๋อ
ก็จะได้เป็นองค์พระข้างใน
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นว่าการจะทำพระพุทธรูปพระชินราชสักองค์หนึ่งครับ
ครับ ครับ
จะต้องมาเริ่มกระบวนการใหม่เลยตั้งแต่แผนกตรงขี้ผึ้ง
อา ครับ ครับ
ครับ
ครับ
หุ่นขี้ผึ้งที่แต่งมาแต่ละองค์ก็คือได้องค์ต่อองค์เลยครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็จะแบบ
มาหลอม
ต้องเริ่มใหม่ใช่ก็คือเสียเลยแบบได้แค่ตัวองค์มา
<laughs> เสียเลย <chuckles> เอาละครับ แล้วตอนนี้ขั้นตอนที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่ก็คือ
การเททองหล่อพระพุทธชินราชครับรุ่นมั่งมีทวีสุข
ครับ ครับ อาครับผม ครับผม อันนี้ก็คือน้ำทองได้เต็มที่ ได้ ได้อุณหภูมิที่โอเคแล้วนะครับ
ครับ ถ้าเป็นพระขนาดไซส์เก้านิ้วอะครับช่างจะสามารถที่จะใช้ตัวกระบวยเทอะตักน้ำทองแล้วก็เทได้เลยแต่กรณีที่เป็นใหญ่อย่างเช่นสิบหกนิ้วอย่างฐานพระสิบหกนิ้วเนี่ย
ครับ อา ครับ ครับ ครับ
ก็ทำการยกเบ้าขึ้นมาใส่ตัวคีมเทครับ
อา
ก็ต้องใช้ช่างชำนาญสองคนเนาะจับคนหนึ่งก็คือเป็นคน
ครับ
บังคับทิศทางในการเท
อาครับผม โอ้โฮ นี่ครับท่านผู้ชม ดูนะครับการ เนี่ยครับ ร้อนมากนะครับท่านผู้ชมบอกให้เลยครับ
ร้อนมากครับ ถ้าน้ำทองมีการกระเฉาะลงพื้นนะครับ
อาครับ
ติดไฟได้เลยไฟลุกเลยเพราะว่าร้อนจัดพันกว่าองศาครับ
ไฟบุ๊บเลยอะครับท่านผู้ชมครับ อา ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ นี่คือ อ่า ช่างชำนาญงานนะครับ ในการ อ่า หล่อ
ครับ
นะครับ ในการเทน้ำทอง ต้องใช้คนที่ชำนาญจริง ๆ ด้วยนะ
ใช่ครับ
<chuckles> เนี่ยครับ
อย่างการเทเนี่ยครับ
ครับ
คือด้วยความที่มีความร้อนด้วยแล้วก็น้ำหนักทองที่เยอะ
ครับ ครับ
บางทีถ้าเราเทไป
ครับ
ตอนเราเริ่มเทปุ๊บอะเทเร็วไปเทช้าไปอะไม่ได้
ครับ อาครับอืม
ควรจะเป็นน้ำหนักที่คงที่
อ๋อครับ
เพราะสมมติเราค่อยๆรินเทช้าๆปุ๊บแล้วพอไปเร็วปุ๊บอะ
ครับ ครับ
จะมีโอกาสที่น้ำทองที่ลงไปที่หลังอะมันจะลงไปแล้วก็มีการเกิดการกระเพื่อมขึ้นซึ่งกระเพื่อมเนี้ยจะทำให้เกิดพวกตามดฟองอากาศภายในข้างใน
ครับ อาครับ ตามดอ๋อ ครับ โอ้โฮ น้ำ น้ำทองนี่อย่างสวยเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ร้อนมากด้วยครับ มือไปโดนนี่ รับรองเลยเนี่ย มันยิ่งกว่าพองอีก <chuckles> โอ๊ย สวยครับเนี่ย เราก็เทไปเรื่อย ๆ พอ ถ้าเต็มเมื่อไร เขาก็จะเห็นว่าเต็มเมื่อนั้นถูกไหม?
ใช่ครับเพราะว่าเราจะมีปักจอกสี่มุม
อา
สี่รู
ครับ
เราจะเห็นได้อีกหนึ่งรูที่เราไม่ได้เทจะเห็นระดับน้ำทองครับที่ว่าเคลื่อนมาถึงตรงไหนแล้ว
อา ครับ โอ้โฮ อันนี้ก็ต้องแบบว่า
ครับ
เทช้ากว่านี้ก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่
ช้ากว่านี้ก็แข็งก่อนอีก ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ ถ้าแข็งปุ๊บอะไอ้น้ำทองที่ลงไปภายหลังอะ
ครับ
ในส่วนนั้นก็ลวดลายอาจจะไม่คมครับ
อา
จะไม่ได้เข้าตามซอกตามลายอะไร
อ๋อ ครับ
รั่วรั่ว
อืม
ในความที่น้ำน้ำทองครับจะมีน้ำหนักที่เยอะแล้วก็มีความร้อนสูงบางทีเราเทไปปุ๊บอะ
ครับ อ๋อ ครับ
ตัวพิมพ์ปูนเนี่ยอาจจะมีการเบ่งตัวขยายตัวก็อาจจะมีการรั่วเกิดขึ้นแต่ก็ใช่แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าช่างก็สามารถที่จะใช้ดินอะดินเหนียวรีบมาอุดรูได้
ครับ อ๋อ แตกรั่ว อา อา ครับ
ถ้าเป็นช่างไม่ชำนาญการบางทีพอรั่วปุ๊บไฟติดปุ๊บมาวิ่งหนีเลย
อือ ตื่นเต้นแล้วครับ <laughs>
ใช่แก้ปัญหาไม่ได้
เพราะว่าร้อนมากครับ นี่แหละครับ เราได้มาดูวิธีการหล่ออย่างละ อย่างละเอียดเลยครับท่านผู้ชม พูดง่ายๆว่างาน อ่า เททองหลอมเนี่ย คือช้าไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ถ้าช้านี่คือเสียเลย
ใช่ แต่เร่งไปก็ไม่ได้ด้วย
อาครับ เร่งก็ไม่ได้ด้วยโอ้โฮ
<chuckles>
สถานที่โรงหล่อพระบูรณไทยจ่าทวีแห่งนี้นะครับท่านผู้ชม อ่า ผมเองนะครับคิดว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ครับ
เพราะว่าที่นี่คือสถานที่ที่ อ่า สร้างพระพุทธชินราชนะครับ
ใช่ครับ และอย่างพระประธานขนาดใหญ่ๆ
ครับ
อย่างเช่น สามสิบเก้า
ครับ
นิ้ว สี่สิบเก้า นิ้ว ห้าสิบเก้านิ้วอ่ะ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เจ้าภาพที่ว่ามาหล่อที่เนี่ยครับเขาก็จะให้นิมนต์พระมาเข้าพิธีทำพิธีที่นี่ตลอดเลย
ครับ อ๋อ นั่นนะครับถึงบอกว่าที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
แม้แต่ชนวนมวลสารทุกๆอย่างนะครับในการหลอม
ครับ
ก็ได้ผ่านพิธีจากที่เนี้ย
ครับ
หลายครั้งมากๆนะครับเพราะว่าในแต่ละปีจะมีการทำพิธีทุกปี
ใช่ ใช่ครับ
อ่า ครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพระที่ออกจากที่นี่ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ
จำ
มั่นใจได้เลยนะครับในเรื่องพิธีกรรมนะครับผมมีแน่นอนนะครับ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ
นะครับ จากปี สองห้าหนึ่งศูนย์
ครับ
นะครับ จนถึงปี สองห้าหกเจ็ด
หกเจ็ด
นะครับ ปีนี้ก็ ห้าสิบ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว
ปีครับ
โอ้โห นะครับ ก็เรียกได้ว่าพระที่ออกจากที่นี่ไปเนี่ย ไม่ใช่หลักพัน หลักหมื่นนะ เป็นแสนแล้วมั้ง
ก็น่าจะเกินแล้วครับ
<laughs> นะครับ นะครับ
<chuckles>
ก็ตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เนี่ยครับ และนี่ก็ อ่า เท เททองเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะแกะ
หลังจากเทเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่งครับ
ครับ คืนหนึ่ง
ใช่ ให้ตัวตัวน้ำทองอ่ะเขาแห้งถึงภายในแห้งสนิทเลย
อ๋อ ก็คือตั้งแต่ตอนนี้ อันนี้คือ อ่า เก้าโมงครึ่ง
ครับ
ไปอีกพรุ่งนี้เลย
ใช่ ก็น่าจะประมาณ
อ๋อ
เก้าถึงสิบ โมงเนาะในการทุบพิมพ์อีกทีหนึ่งครับ
อา ก็คือ สิบสอง ชั่วโมง
ใช่ใช่
ตีง่ายก็ประมาณ สิบสอง อุ๊ย สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่
ก็ประมาณคืนหนึ่งเลยใช่
<laughs> ก็คือวันหนึ่งอะครับ <laughs>
ประมาณทิ้งไว้คืนหนึ่ง <chuckles> แต่ว่าถ้าเป็นอย่างพระใหญ่
ครับ
แบบ ยี่สิบเก้า นิ้ว สามสิบเก้า นิ้วอ่ะ
ครับ
หรือใหญ่กว่านั้นอ่ะ บางทีทิ้งเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็มีครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าด้วยความที่ปริมาณน้ำทองเขาเยอะเนาะ
ครับ
ต้องให้แห้งถึงภายในครับ ให้เขาเซ็ตตัวไปเลย
อ๋อ ครับครับ
เพราะถ้ายังไม่แห้งดีแล้วเราไปทุบพิมพ์มีโอกาสที่ทำให้ คือเขายังไม่ได้เซ็ตแข็งนะครับ
ครับ ครับ
มีโอกาสที่จะร้าวหรือแตกได้ เสียหายได้
ถ้าท่านผู้ชมต้องการ อ่า ถวายหรือสร้างพระประธานไปถวาย
ครับ
อ่า วัดต่างๆเนี่ยมีขนาดอะไรบ้างครับ ขนาดเท่าไหร่บ้าง
จริงๆก็
ครับ
มีตั้งแต่ สิบหก นิ้ว
สิบหกนิ้ว
แล้วก็จะเป็น สิบ อ่า ยี่สิบ นิ้ว หรือว่าที่เรียกเป็นสิบเก้า
ยี่สิบนิ้ว
ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะชอบเป็นเลขมงคลเนาะหรือเลขเก้า
อา เลขเก้าอา ครับ
แล้วก็ สามสิบเก้า นิ้วสี่สิบเก้า
ครับ
นิ้ว
ครับ
จนถึง ห้าสิบเก้า นิ้วครับ
โอ้โฮ เนี่ยนะครับ ก็ อ่า ไม่เพียงแต่พระรุ่นนะครับเท่านั้นที่
ครับ
อ่า เราให้ท่านผู้ชมได้สั่งจองบูชานะครับ พระขนาดใหญ่ที่ท่านผู้ชมตั้งใจว่าอยากจะถวายนะครับ วัด
ครับ
นะครับ ที่นี่ก็รับสั่ง
ครับ
นะครับผม